ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว MotoRival กันอีกครั้งนะครับพบกับผมแอดมินจอห์น MotoRival เช่นเคยและในตอนนี้ครับผมได้มาอยู่ที่งาน Motor Expo 2021 นะครับที่บูธของทาง Kawasaki ซึ่งในงานนี้เนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่ๆนะครับแบบ All New ถึง สาม รุ่นด้วยกันโดยมันจะเป็นโมเดลอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์โมเดลแรกที่ผมจะพูดถึงก่อนในบูธ Kawasaki นะครับที่เป็นโมเดลใหม่ก็คือนี่เลยครับ Kawasaki แซด เก้าร้อย เอส อี นะครับหรือว่าตัว Special Edition ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเอาจริงๆเลยนะ Kawasaki แซด เก้าร้อย คันนี้เนี่ยก็จะมีพื้นฐานเดียวกันกับ แซด เก้าร้อย ตัวพื้นฐานแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันจะได้รับการอัปเกรดชิ้นส่วนหลายๆอย่างด้วยกันอย่างน้อยๆนะครับที่เห็นจากภายนอกเนี่ยก็คือมันจะมาพร้อมกับชุดแต่ง ในเรื่องของ body part เพิ่มอย่างเช่นเนี่ยครับ windshield หน้าที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีในส่วนของตัวตูดมดหลังนะครับที่ใส่เข้ามาให้ด้วยทั้งที่แต่เดิมเนี่ยมันจะไม่มีมาให้นะครับแล้วก็นี่ที่เห็นอีกอันนึงก็คือจะเป็นในส่วนของตัว กันล้มนะครับที่ติดตั้งมาให้ด้วยแล้วก็จะมีตัวการ์ดแคร้งนะครับนอกนั้นเนี่ยในเรื่องของสมรรถนะเอาจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆจำกันได้ตัวโช้คของเขาเนี่ยมันจะเป็นโช้คที่ถ้าเป็นตัว แซด เก้าร้อย ธรรมดานะมันจะไม่ได้มีความซับซ้อนเท่าไหร่นักแต่ว่าโช้คตัวนี้ครับต้องไปดูด้านนี้ นี่เลยนะครับ ตัวโช้คหลังของเขาครับจะเป็นโช้คของ Öhlins เรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวปรับรีโมทแยกมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเท่าที่เห็นคือจะมีปรับในส่วนของ preload นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรีโมทน่าจะเป็น นี่แหละอันนี้คือรีโมทปรับตัว preload นั่นเองนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าโช้คที่ให้มาเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นโช้คของ Öhlins และส่วนโช้คหน้าเองก็จะมีในส่วนของนี่เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ กระบอกเนี่ยมันจะเป็นกระบอกสีทองนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตัวฟังก์ชันการปรับความแข็งความอ่อนแล้วก็ตัว rebound มาให้ด้วยนะครับนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสนนราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะกับสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว แซด เก้าร้อย ตัวนี้นะครับ ส่วนโมเดลถัดมาที่ผมจะให้เพื่อนดูกันต่อนะครับก็คือตัวนี้เลยครับ Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับซึ่งอันที่จริงเนี่ยมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ควรจะถูกเปิดตัวตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยทางค่ายทางผู้บริหารเนี่ยได้มีการเปิดตัวโฉมพิเศษของมันไปก่อนก็คือตัว Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ Double R หรือว่า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ สองตัวนั่นเองนะครับตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวพิเศษที่มีการอัปเกรดในเรื่องของ ชุดล้อนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ไส้ในอีกนิดหน่อยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวพื้นฐานและที่ในที่สุดก็เอาเข้ามาสักทีนะครับคือในเบื้องต้นเนี่ย แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ตัวก่อนนะครับก็คือไส้ในเนี่ยคือถ้ามองในผิวเผินอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าไส้ในในเรื่องของชุดเฟรมเครื่องยนต์เนี่ยทาง Kawasaki ได้มีการปรับปรุงใหม่นะครับเล็กน้อยคือแต่เดิมอ่ะมันค่อนข้างจะ perfect อยู่แล้วนะครับสังเกตได้จากการที่มันคว้าแชมป์ ดับเบิลยู เอส บี เค ได้ตั้งเป็น ห้าหก สมัยนะครับแต่ว่า คราวนี้เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มในเรื่องของตัวชุด fairing หน้าใหม่นะครับที่ทำให้มันถูกต้องตามหลัก aerodynamic มากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือเบ้าหน้าลึกแต่ส่วนตัวผมนะ ถ้ามองเห็นรถคันจริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันสวยใช้ได้เลยนะครับ ซึ่ง ไอตัว แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ รุ่นนี้เนี่ยก็จะสนนราคาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนี่เลยนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผมว่าเป็นราคาที่เฮ้ยใช้ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซูเปอร์ไบค์หลายๆคันคลาสพันซีซีหลายๆคันเนี่ยราคาค่อนข้างจะขยับไปประมาณช่วง เก้าแสน กว่าๆแล้ว ตัวนี้เนี่ยยังอยู่ในหลักประมาณ แปดแสน ปลายๆอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นรถที่ถูกใจใครหลายๆคนอยู่แหละนะครับ เพราะว่า เฮ้ยในราคา แปดแสน มันได้ออปชั่นหลายๆอย่างที่ค่อนข้างครบครันทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แล้วก็มี quick shifter มาให้ด้วย ตัวโช้คเนี่ยค่อนข้างจะเต็ม ถึงจะไม่ใช่โช้คไฟฟ้า แต่เป็นโช้คที่มี sub tank แยกนะครับ บอกเลยว่าสำหรับตัว แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ คันนี้เนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับผู้คนไหนที่รอคอยกันมานาน ส่วนโมเดลสุดท้ายที่จะพาดูนะครับ ก็คือตัวนี่เลยครับ Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส น่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใครหลายๆคนค่อนข้างจะให้ความสนใจนะครับ เนื่องจากอย่างแรกสุดก็คือมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ในคลาส หกร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับในประเทศไทยของเราช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับ มันก็จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับตัว แซด หกห้าศูนย์ ที่เป็น Sport Naked นั่นแหละ แต่ว่า นอกจากในเรื่องของชุดเฟรมที่ใช้ร่วมกันแล้ว ระบบกันสะเทือนที่ใช้ร่วมกันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เหลือนอกจากนั้นเป็นของใหม่หมดนะครับ เริ่มจากตัวถังน้ำมันที่จะเป็นทรงออกหยดน้ำนิดๆนะครับ แต่ว่าเป็นถังน้ำมันที่ได้รับดีไซน์มาจากตัวพี่ใหญ่ของเขานะครับ คือ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ก็คือจะเป็นถังน้ำมันทรงคลาสสิกนี่แหละ เบาะนั่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากเบาะสองตอนในตัว แซด หกห้าศูนย์ ให้เป็นเบาะแบบตอนเดียวขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยหนานุ่มใช้ได้นะครับ นอกนั้นก็นี่เลยครับ โลโก้ตรงนี้จะเป็นโลโก้แบบสามมิตินะครับ ไม่ใช่โลโก้แบบเป็นสติกเกอร์เฉยๆอันนี้เป็นโลโก้สามมิติจริงๆ แล้วก็ดูสวยงามมากๆนะครับ นอกนั้นก็จะมีที่เป็นที่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวไปดูไฟท้ายของเขานะครับ ไฟท้ายเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมีหน้าตาที่เกือบจะเหมือนกับของ แซด เก้าร้อย อีกนั่นแหละ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ เส้นสายของเขาจริงๆนะครับ ก็คือมันจะมาจากตัว Kawasaki แซด วัน นะครับ แซด วัน แซด ทู ที่เปิดตัวเมื่อน่าจะสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ค่อนข้างจะสร้างชื่อให้กับทาง Kawasaki พอสมควรเลย ถ้าใครเคยเห็นเนี่ยก็จะไปอยู่ในตัวการ์ตูน จี ที โอ ด้วยนะครับ นอกจากตัวไฟท้ายต้องมาดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นไฟหน้าแบบโคมกลม แอล อี ดี นะครับสองชั้นที่เห็นตรงนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วย ถ้าเป็นตัว แซด หกห้าศูนย์ เฉยๆเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่เลยนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวไปดูที่หน้าจออีกอย่างหนึ่งหน้าจอของเขาเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นหน้าจอแบบ Full Digital ที เอฟ ที แต่ผมมองว่านี่ครับหน้าจอเขามันจะเป็นหน้าจอแบบ อนาล็อกอยู่นะครับทั้งในส่วนของวัดรอบแล้วก็ตัวความเร็วซึ่งมันทำให้มันเหมาะกับรถคันนี้ที่เน้นรูปทรงแบบคลาสสิกมากกว่าอีกจุดที่แตกต่างจากตัว แซด หกห้าศูนย์ อย่างชัดเจนก็คือนี่ครับตัว อาร์ เอส มันจะมาพร้อมกับล้อลายใหม่ซึ่ง บอกตรงว่าผมค่อนข้างเสียดายตรงที่รถที่เข้ามาโชว์เนี่ยมันเป็นตัว แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส สีดำนะครับถ้าเป็นตัวสีเขียวที่เป็นสีสโลแกนหลักของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวและมาพร้อมกับล้อสีทองซึ่งเอาจริงอ่ะล้อสีทองมันสวยกว่าอยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยมันจะเห็นลายก้านชัดเจนขึ้นเพราะว่าลายของเขาเนี่ยมันจะเป็นลายออกเป็นตัว Y แล้วก็มีแบบค่อนข้างหลายก้านนะครับซึ่งถ้าใครเคยดูในรูปเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันสวยมากๆสำหรับล้อตัวนี้แล้วดูเหมือนว่าล้อเนี่ยมันจะเบากว่าเดิมด้วยนะถึงแม้ว่าลาย เอ่อมันจะ จำนวนก้านมันจะเยอะขึ้นแต่ว่า ด้วยความที่ก้านมันบางนะครับทำให้น้ำหนักมันค่อนข้างจะเบาลงนอกนั้นเนี่ยในส่วนของเครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่นะครับยังคงมีแรงม้าอยู่ประมาณหกสิบกว่าตัวราวๆนี้นะครับไม่ได้มีการปรับเพิ่มใดๆนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยหกสิบตัวถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนวคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยที่เน้นแบบการขี่แบบ ไม่ได้ขี่แบบกระโชกโฮกฮากมากเท่าไหร่ผมว่าอันนี้โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูอีกจุดหนึ่งที่ใครหลายคนว้าวพอสมควรก็คือนี่ครับในตอนแรก ผมได้เคยทำวิเคราะห์ข้อมูลของ Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส เอาไว้ว่าถ้าบวกลบส่วนต่างจากในต่างประเทศเนี่ยของมันกับ แซด หกห้าศูนย์ ตัวที่เป็นร่างต้นเนี่ยมันควรจะอยู่ราคาสักประมาณ สามแสน กลางๆอะไรแบบนี้แต่ปรากฏว่านี่ครับ เขาขายในราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นราคา โอเคแหละอันนี้คือราคาเต็มแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนคนไหนสามารถมาดูรถที่งาน Motor Expo ได้นะครับตัวรถคันนี้เนี่ยโควต้า ยี่สิบ คันแรกจะสนนราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็คือส่วนลดไปเลย สองหมื่น นะครับเฉพาะ ยี่สิบ คันแรกนะดังนั้นถ้าใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับที่บูธ Kawasaki ในงาน Motor Expo นะครับนอกนั้นเนี่ยเอาจริงๆเขาก็จะมีตัวไฮไลท์เด็ดอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น แซด หกห้าศูนย์ ตัวปีล่าสุดและที่เห็นนี่ครับนี่อันนี้จะเป็น Ninja สี่ร้อย ที่จะเป็นสีเดียวกับทีม เอส บี เค ทีมอ่าสีเดียวกับทีม ดับเบิลยู เอส บี เค นะครับก็คือจะเป็นสีเขียวขาวแดงแล้วก็ดำ นะครับนอกนั้นก็จะมีนี่ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช่รถขายนะแต่ว่าจะเป็นตัว แซด เอ็กซ์ สิบ Double R ที่จะเป็นตัวแข่งของพี่ติ๊งโน้ตนะครับที่เป็นตัวแข่งแชมป์ บี ไอ ซี Superbike นะครับนี่เห็นไหมนี่ก็คือจะเป็นตัวแข่งปีล่าสุดเลยนะครับที่ใช้ซึ่งบอกตรงว่านี่จะเป็นตัวแข่งทีมโรงงานของ Kawasaki Thailand ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเนื่องจากอย่างที่ใครหลายๆคนได้ลองติดตามกันก็จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยทาง Kawasaki Thailand ได้มีการประกาศยุติการทำทีมแข่งไปแล้วนะครับดังนั้นที่เห็นอยู่นี้คือตัวแข่งคันสุดท้ายของทาง Kawasaki Thailand ในตอนนี้นะครับใครอยากดูตัวเป็นๆมาดูได้เลยนะครับเพราะว่า อันนี้เนี่ยตัวแข่งแท้ๆนะนะครับเท่าที่ดูจากของที่ติดมาเพราะว่าผมเคยเห็นตัวแข่งคันนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับรถคันนี้บอกตรงว่าของแต่ละอย่างเนี่ยจัดเต็มมากๆอย่างท่อโยชิเนี่ย แพงเอาเรื่องนะครับแล้วหม้อน้ำเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอะใบละแสนนะครับแพงเอาเรื่องนอกนั้นในบูธก็จะมีนี่ครับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ มี แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ตัวปีล่าสุดนะครับที่เป็นสีน้ำเงินออกด้านๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวสีล่าสุดแล้ว อันนี้จะเป็น Ninja สี่ร้อย ตัวตัวพิเศษนะครับ เพราะว่าตัวพิเศษสังเกตง่ายคือ เอส อี เนี่ย มันจะมีนี่กันล้ม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลายออก ที ดี หน่อยๆนะครับ แล้วก็มีตูดมดอะไรแบบนี้ให้นะครับ ในฝั่งของพวก Naked Bike ก็จะมีอ่าอย่าง Z ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มี Z สี่ร้อย อันนี้ Z สี่ร้อย เอส อี แล้วก็นี่ก็จะมีตัว แซด เอช ทู ด้วยนะครับ แต่ว่า แซด เอช ทู ตัวนี้เนี่ยจะเป็น แซด เอช ทู สี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เฉยๆ เป็น แซด เอช ทู ธรรมดา ยังไม่ใช่ แซด เอช ทู เอส อี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว Adventure Bike ตัวล่าสุดของเขานะครับ ที่บอกว่าล่าสุดก็คือล่าสุดในไทยนะ ก็คือ เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันที่จริงตัวนี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวในประเทศไทยของเราตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับ ถัดมา นี่เลยครับ อันนี้คือตัว Adventure พันของเขานะครับ เป็น Adventure Touring Size พันของเขาก็คือ Kawasaki Versys พัน เอส อี นะครับ เอส อี เนี่ยสังเกตง่ายก็คือนี่ตรงนี้ครับเขาจะมีไฟแถบไฟมาให้ด้วย ถ้าเป็นตัวธรรมดาเขาจะไม่มีไฟตรงนี้มาให้เนื่องจากตรงนี้จะเป็นไฟ cornering light นะครับ แล้วก็ตัวโช้คก็จะเป็นโช้คไฟฟ้านั่นเองนะครับ แต่ไอตัวปี๊บหลังเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นออปชั่นเสริมที่ต้องซื้อกันเอง แต่พอมันอยู่ในเซ็ตอะสวยใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย คือ Versys หกห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าหากว่าคนไหนเคยได้ติดตามเพจของเราในช่วงนี้นะครับ ก็จะรู้ว่า Versys หกห้าศูนย์ เนี่ยเขาได้มีการปรับโฉมไปแล้วนะครับ แต่ว่าในงาน Motor Expo รอบนี้เนี่ยอาจจะด้วย เหตุผลในบางประการจึงทำให้มันยังไม่ถูกนำมาเปิดตัวในไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เลยมีแต่ตัว Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ที่เอามาให้โชว์ เอามาให้ดูในงานนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ผมว่าอย่างเร็วที่สุดก็น่าจะช่วงต้นปีหน้านี่แหละนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยดูกัน นอกนั้นก็จะมีตัวน้องเล็กของเขา ก็จะเป็น Versys เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับ ที่เป็นตัวคาเฟ่นะครับ น่าเสียดายที่เขาไม่ได้เอาเมกุโระมาด้วย หรือไม่แน่ว่าเมกุโระอาจจะขายหมดไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Vulcan นะครับ ตัว cruiser หนึ่งเดียวของเขา ถัดเข้ามาด้านหลังอีกนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Imperial นะครับ ก็จะมีพวกของตกแต่งพวกชุดอะไรแบบนี้นะครับ ที่ให้ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ก็จะมีพวกเนี่ยเสื้อกาดไทชินะครับนี่แล้วก็เสื้อ hood ของคาวา ซึ่งปกติเนี่ยหายากนะ ผมไม่ค่อยเห็นใครใส่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามีเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าว่าจะ unique มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อโยชิ อาร์ สิบเอ็ด ก็มีมาให้ด้วย แต่เท่าที่ดูไม่แน่ใจว่าเป็นของ โอ อี เอ็ม อะไรของ แซด เก้าร้อย อ่ะเห็นแล้วนี่ นะครับ อันนี้จะเป็นท่อของ แซด เก้าร้อย ใบละเกือบ สามหมื่น นะครับ ก็แต่ถามว่างานสวยไหมบอกเลยว่าสวย สไตล์โยชิมุระอยู่แล้ว แล้วก็ อีกอย่างที่จะเป็นโมเดลขายดีของเขาก็จะมีตัวนี้ครับ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ ซึ่งเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้บริหารเคยบอกว่านี่ถือเป็นรถ Enduro ตัวลุยที่ขายดีมากๆนะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนื่องจากตอนนั้นเนี่ย มันไม่สามารถเดินทางได้เขาก็เลยซื้อไปเข้าป่ากันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีก สอง product สุดท้ายนะครับที่ทาง Kawasaki เพิ่งมีการเปิดตลาดได้ไม่นานนักก็คือจะเป็นตัวรถจักรยานไฟฟ้านะครับซึ่งจะมีทั้งตัวเสือภูเขา แล้วก็เสือหมอบนะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนี่เลยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับตัวเสือภูเขาแล้วก็ที่เป็นเสือหมอบก็จะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับส่วนโปรโมชั่นเนี่ยเท่าที่ผมลองถามดูนะครับก็จะมีในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษนะครับในงานที่จะอยู่ประมาณ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับถูกที่สุดละนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตามร้าน dealer เนี่ยเขาจะให้ดอกเบี้ยต่ำสุดนะ ประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้า นะครับอันนี้คือให้ สามจุดสี่ นะครับก็คือจะถูกลงมานะครับดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับทั้งเนี่ยพวกรถ Enduro รถไฟฟ้าแล้วก็หรือว่าจะเป็นพวก แซด เอ็กซ์ สิบ ตัวใหม่นะครับแล้วก็ตัว แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับใครสนใจก็ ลองมาดูกันได้นะครับที่บูธ Kawasaki ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอลาเพื่อนๆไปด้วยนี่แล้วกันนะครับสำหรับสุดหล่อที่หล่อที่สุดในบูธณตอนนี้ของ Kawasaki ก็คือ แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส คันนี้นะครับอย่าลืมโควต้า ยี่สิบ คันแรกเนี่ยสนนราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบมาครับรีบจับจองรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับสำหรับตัว แซด เก้าร้อย อาร์ เอส คันนี้ตอนนี้แอดจอน MotoRival นะครับขอตัวลาเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ